เอามาเคลียร์ๆเบิ่งกันนะค่ะ เพราะว่าหม่องนี้มันเคยมาเอาเนาะค่ะเนาะ เคยมาเอาหม่องใดมันก็ออกหม่องนั้น อ้า ดอกน้อยๆ
เอาพี่น้องเอ้ย พอจังซี่เนาะ พี่น้อง งามโพดงามโพ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่
ฮ้อน โอ้ย พุ้นนะพี่น้องค่ะ งามคักงามแน่ เห็ดอัน บ่ โอ้ย แม่นอีหลีค่ะ เนี่ยค่ะ
ดอกนี้เห็ดผึ้งนั่นพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือด
ป่ากับพกมาพร้อมเด้อพี่น้อง บ่พกมาบ่ได้ โอ้ย ยุงกะสิหามจ้ะ ฉีดยา ดอกแรกแหกมานจ้ะพี่น้องค่ะ เห็ดเผิ้งเกาลัดจ้า
ดอกแรก ดอกแรกแหกมานจ้า
อันนี้คือเห็ดเผิ้งขาลายค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย
ตัดขามันเรียบร้อยค่ะ กำลังออกค่ะดอกนี้
เห็ดเผิ้งหวานกำลังเริ่มออกไหมคะพี่น้อง โอ้ย เห็นไง ตั้งตัวบพี่น้อง คักอยู่เด้เนาะ กำลังเริ่มออกค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งเห็ดไข่ดอกนี้ โอ้ย เห็นไง เห็นดอกเดียวพี่น้อง กำลังตุ่มๆ หมู่มันก็บ่เห็น สงสัยกำลังเริ่มออก เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เป็นตะปุด อันนั้นแซ่บเนาะ ป่นแซ่บ เห็ดไข่ดอกนี้กำลังงาม กำลังงามเลยจ้ะเห็ดไข่ โอ้ย ฝนบ่ตกมันก็เลยบ่เปื่อยพุ้นนะพี่น้อง ป๊าดพุ้นนะ งามคักงามแน่เนาะ ข่อยฮ้อนพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เลยถอดอันนั้น ถอดถุงมือออก ข่อยฮ้อนหลาย เห็ดแนวแซ่บนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดเข้าโคกเข้าป่า อิหยังก็มาเข้าโคกเข้าป่า คือข่อยคือสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ยุงก็บ่มีหม่องกัด ก็มากัดหันหน้า อย่าเด้อยุงเอ้ย อย่าเด้อ โอ้ย เห็ดไข่ดอกนี้ อัน เจ้าป่าก็อยากกิน พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ดอกนี้คือมาเขียวงามดีแท้ เกือบบ่เห็นมัน ยังว่าข่อยก็ได้เกือบกาย ดอกนี้ก็เห็ดไข่ค่ะพี่น้องค่ะ โหดซะเนาะ วิ่งตามป่นแซ่บขนาดค่ะพี่น้อง เห็ดไข่นี่ ดอกนี้มันเห็ดอิหยังล่ะพี่น้องจ๋า มันเห็ดไข่บ่ โอ้ย เห็ดไข่คือกันอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันอันเฒ่าชราแล้ว เห็ดไข่หนุ่มดอกหนึ่ง ถากเหลียวบ่เห็น งามเนาะพี่น้อง กำลังแซ่บซะนี่ นี่มันเห็ดเผิ้งอันนั้นพี่น้อง เห็ดเผิ้งน้อยขาแดง กำพร้าอยู่ดอกเดียว <laughs> โอ้ ไกลหมู่อยู่ดอกเดียว เบิ่งพี่น้อง หมากบลูเบอร์รี่ไหม มันก็ยังมีหลาย มีพอให้อันนั้นอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้มาเก็บหมากบลูเบอร์รี่ค่ะมื้อนี้นะ บ่ได้มาเก็บหมากบลูเบอร์รี่เด้อค่ะเด้อ มาจอบเบิ่งอันนั้น มาจอบเบิ่งเห็ดค่ะ ก็สิได้ตัดอกตัดใจบ่ได้เอามาแล้วเนาะค่ะเนาะ พุ้นนะ ง่าพุ้นพี่น้อง เอ็นล้มลงไปพุ้นนะ ตัดใจค่ะ ตัดใจ บ่ได้เอามันดอกมื้อนี้ค่ะ บ่มีเวลาเก็บ เก็บไปก็บ่มีผู้กินค่ะ กินนำบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ไปเฮาหาเห็ดต่อจ้ะ ย่างไปย่างมาก็พ้อเห็ดเผิ้งขาลายดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ถอดถุงมือข้างหนึ่งมันฮ้อน อันนี้มันเห็ดอันนั้นดอกค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดอัน เห็ดหยังก็เขาฮ้องเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งแม่มดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกกำลังพอดีกินเลย มันกำลังเกิดขึ้นใหม่ ถ้าก็ยังเลยยังบ่ทันได้เห็นเนาะค่ะพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งอัน โอ้ย ว่าแม่นเห็ดไข่มุก แม่นบ่ โอ้ย แม่นอีหลีค่ะ นี่ค่ะ เห็ดไข่มุกค่ะ ฮากมันยังบ่ได้เห็น พี่น้องเห็นบ่นี่ อีหยังนี่ เห็ดไข่มุกจ้ะ ปัญหาตาบ่ดีก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ว่าสิย่างผ่านล่ะค่ะ เหลือบมาพัดเห็นค่ะพี่น้องเอ้ย ยังดอกตุ่มๆอยู่ มื้ออื่นนี่ก็บานได้นี่พี่น้อง มันบานไวค่ะเห็ดไข่มุกเนี่ย พี่น้องคะ มาเก็บเห็ดไข่มุกต่อ เห็นมันตุ่มๆนี่ว่ามันเห็ดไข่มุกกันละ แม่นอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ดอกตูมมัน โอ้ย แม่นมันงามหลาย เห็นใบตอง เห็นใบตองพี่น้องเอ้ย เห็นใบตองพูนมุยุอยู่ เอ้ย เขามาเคลียร์ๆเบิ่งกันนะค่ะ เพราะว่าหม่องนี้มันเคยมาเอาเนาะค่ะเนาะ เคยมาเอาหม่องใดมันก็ออกหม่องนั้นก็ โอ้ย งามคักงามแน่ค่ะพี่น้องเอ้ย ได้จังสีจัก 10 ดอก คือสิคักหลายค่ะ ปิ้งตำป่นก็แซ่บค่ะ เห็ดไข่มุกนี่ ตัดขาเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่ตะกร้า ตัดขาเรียบร้อยแล้วก็ได้ หาไปอีกก่อนพี่น้องจ๋า หามันพ้ออีก ไม่คือคักเท่าไหร่พี่น้องจ๋า บ่ไกลกันออกเป็นหมู่ อ๋อ ดอกน้อยๆข้างๆ เห็นไหม <laughs> มันติดกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิบ่ใหญ่ดอก เอาไว้ก็ได้ แต่ว่ามันบ่เอางามดอก ได้แล้วก็ตัดขา มันเป็นแม่ก็ตัดยาวๆซะ เห็ดไข่มุกครับ เห็ดไข่มุก โอ้ย สวยงามมาก ว้าย กล้องก็ได้เนาะ สวยงามมากหลายขนาด หลายพี่น้องเอ้ย พ้อจังซี่เนาะ โอ้ย พี่น้อง งามโพดงามโพ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่อีก โพดซะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาโพดมาโพแท้ เห็ดดอกนี่แหม มีหมู่บ่ล่ะ ข้างๆ นี่ ได้แล้วก็ตัดขาพี่น้องเอ้ย โอ้ย มึงเนี่ย เบิ่งยามใดก็สะออนยามนั้น พ้ออีกแล้วพี่น้องค่ะ เห็ดไข่มุก ต้องหาใจเย็นๆ ค่ะ หาใจฮ้อนบ่เห็นค่ะ ย่างผ่านกันหาใจนะฮ้อน โอ้ย บุญนะพี่น้องค่ะ งามคักงามแน่ ถุงมือก็ถอดอะพี่น้องเอ้ย มันอันนั้นมันฮ้อนค่ะ บ่ถอดบ่ได้มันฮ้อน เนี่ย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ได้แล้วเฮาก็สิตัดขาเนาะค่ะเนาะ อีกแล้ว เห็ดไข่มุก บางคนก็ฮ้องเห็ดข้าวจี่เนาะค่ะเนาะ มือใหม่ศึกษาก่อนเด้อค่ะเด้อ เห็ดไข่มุกนี่ บ่แนะนำสำหรับมือใหม่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นมือใหม่เฮาก็ศึกษาก่อนค่ะ เห็ดอันนี้มันมีคู่แฝดเด้อค่ะเด้อ อันตรายถึงชีวิต เราต้องศึกษาก่อน นี่เห็ดเผิ้งอันนั้นพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งขาแดง โอ้ บ่แม่นเห็ดเผิ้งขาแดง เห็ดเผิ้งอัน อันนี้เห็ดเผิ้งเลือดค่ะ หรือว่าบางคนก็ฮ้องเห็ดเผิ้งไข่มดค่ะ โอ้ บ่แม่นเห็ดเผิ้ง อันบางคนก็ อันนี้เห็ดเผิ้งเลือดค่ะ หรือบางคนก็ฮ้องเห็ดเผิ้งอันแม่มดเนาะค่ะเนาะ ดอกนี้เห็ดเผิ้งอันนั้นพี่น้อง เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดแม่มดเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งแม่มด นี่ค่ะ กลีบข้างล่างมันจะเป็นสีสนิมแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งแม่มด เนี่ยค่ะ รวงผึ้งข้างล่างมันจึงเป็นสีสนิม ขาแดงเวลาปาดมันจะออกสี เป็นสีเนาะค่ะเนาะ สีครามบ่ เวลาเราปาดแล้ว แต่เวลาเราไปแกงนะ มันจะเป็นอันนั้นพี่น้อง ไปแกงนะ ตอนเราไปแกง เวลาเราไปแกงนะ สีมันก็จะใสเองค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตมันจะเป็นสีคราม สีดำๆ จั่งซี้ เวลาเราปาด เวลาเราไปแกงแล้วสีมันก็จะออกค่ะ แซ่บค่ะเห็ดเผิ้งอันนี้ แต่เวลากินนี่ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์หลังรับประทานนานประมาณ 1 ถึง 2 มื้อเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เห็ดไข่มุกคือกันค่ะพี่น้องค่ะ